อ่ะโอเคครับเนาะเดี๋ยวหลักๆวันนี้เลยเดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการสร้าง Google Form ในแบบฉบับของ โรงเรียนเราที่จะทำเนาะโอเค ไปเลยดีกว่าไม่เสียเวลาอันดับแรกเนาะให้ครูแต่ละท่านเนาะเข้า Google เข้า Google เนาะเราจะไปสร้าง Google Form หรือแบบทดสอบกันโอเคนะเข้า Google และอย่าลืมที่สำคัญเลยครับคือการ ล็อกอินอีเมลตัวเอง ล็อกอินอีเมลตัวเองให้เรียบร้อยนะให้มันขึ้นบัญชีอีเมลของตัวเองเนาะโอเคอันนี้ผมล็อกอินไว้เรียบร้อยแล้ว ให้มันขึ้นรูปบัญชีของตัวเอง เนาะ อ่ะขั้นตอนต่อมา ไปที่คำนี้ไปตรงนี้ที่มีจุดเก้าจุดตรงนี้เนาะที่มีคำว่าแอป ปุ๊บกดเข้าไปเลย เลือกลงมาเลยครับหาที่คำว่าเป็น Google Form เนาะเราจะสร้าง Google Form เพื่อสร้างแบบทดสอบกันอ่ะไปที่ Google Form อันนี้นะสีม่วงๆนี้นะ Google Form โอเค พอต่อมาแล้ว หลักๆแล้วครับ Google Form วิธีการมันจะเหมือน PowerPoint เลย Copy วางหรือเพิ่มตัวอักษรเพิ่มรูปภาพเนาะแต่อันนั้นจะเป็นเอาไว้นำเสนอแต่อันนี้คือเราจะทำในรูปแบบข้อสอบเนาะหรือแบบสอบถาม โอเค เนาะเพื่อไม่เสียเวลา นี่ครับกดไปที่อันเครื่องหมายบวกเนาะอันเปล่าๆอันเปล่าๆอันนี้ โอเค หน้าตามันคือแบบนี้ครับสีม่วงเริ่มต้น standard พื้นฐานคือสีม่วงเลย วิธีการที่อย่างที่ผมบอกเลยครับคือการใส่ชื่อของมันต่างๆนานาเห็นไหม พิมพ์ต่างๆนานาอะไรไปก็แล้วแต่ เนาะหน้าตาของมันอย่างนี้หลักๆโอเค แต่ทีนี้รูปแบบของโรงเรียนเราเนาะ รูปแบบของโรงเรียนเราเดี๋ยวผมขออนุญาตก๊อปของครูพัฒน์มาเป็นแบบฟอร์ม เดี๋ยวผมขออนุญาตขอก๊อปของครูพัฒน์มาเป็นแบบฟอร์มหลักๆไว้ โอเคจะได้เป็นรูปแบบเดียวกัน เนาะครูพัฒน์เขาทำไว้แล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตวางเลยนะ Copy มาวางและแก้เป็นวิชาของผมเนาะ โอเค อันนี้อยู่ที่วิชาของครูแต่ละท่านเลยเนาะ อันนี้คือวิชาของผมเนาะ แก้หัวชื่อตรงนี้เออสิ่งที่ต้องแก้มีแก้หัวหัวชื่อ แก้ส่วนต่อมา คือการแก้หัวกระดาษ ตรงนี้ นี่ผมขออนุญาตก๊อปมาวาง เนาะ โรงเรียนธนาพรบางอำเภอบางละมุงรหัสวิชาก็ใส่เป็นรหัสวิชาของตัวเองไป ใส่เป็นวิชาของตัวเองไป โอเค อันนี้ แก้เป็นชั้นข้อสอบของตัวเอง โอเคเนาะเดี๋ยวนี้ผมจะแก้จากของครูพัฒน์เนาะ อันนี้คือเป็นวิชาของผมก็คือเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณม หนึ่ง แล้วก็แก้หัวตรงนี้ ส่วนอื่นยังไม่ต้องสนใจมากเนาะเดี๋ยวผมจะอธิบายตามขั้นตอนไปเรื่อยๆมา ต่อมาสิ่งที่ต้องใส่ครับคือการให้นักเรียนเนี่ยพิมพ์ชื่อของตัวเองเนาะ รูปแบบมันจะเป็นอย่างนี้เลย กดเข้ามาปึ้งคือการสร้างคำถามแต่อันนี้เนาะ มันการสร้างคำถามก็มีหลายแบบอย่างเช่นแบบที่เราใช้กันอยู่ตลอดก็คือการแบบใช้ตัวเลือก ก็กดไปคำว่าหลายตัวเลือกมันก็จะเพิ่มตัวเลือกได้เห็นไหมเพิ่มตัวเลือกไปเรื่อยๆสี่ข้ออะไรอย่างนี้ ไม่เอาก็ลบออก โอเคแต่สิ่งที่จะให้เด็กเด็กนักเรียนเนี่ยกรอกชื่อ เราจะใช้คำนี้ให้เป็นคำตอบสั้นๆเนาะ มีคำตอบหลายแบบเลยคำตอบสั้นๆอันนี้ ผมจะให้เด็กใส่ชื่อเนาะ โอเคหลักๆแล้วจะเป็นงี้ ให้เด็กใส่ชื่อแล้วก็นามสกุล โอเคไหม เด็กใส่ชื่อนามสกุล ชื่อกับนามสกุลเนาะเป็นตัวเลือกแบบคำตอบสั้นๆโอเคเด็กก็จะมาพิมพ์คำตอบสั้นๆ โอเค อันดับต่อมาสิ่งที่ต้องรู้ สิ่งต้องรู้นะครับก็คือนี่ให้ติ๊กคำว่าจำเป็นตรงนี้ จำเป็นตรงนี้คืออะไรจำเป็นคือเวลาเด็กเนี่ยเขาเลื่อนแล้วเขาเผลอลืมอัดเผลอลืมตอบไอ้ตรงส่วนเนี้ย ถ้าเราเปิดไว้เนี่ยให้มันจำเป็นมันจะคอยเตือนว่าเฮ้ยยังไม่ได้ตอบตรงส่วนนี้นะเนาะโอเคเนาะเข้าใจตรงกัน อ่ะ ที่ต่อมา อันคำถามแรกเสร็จแล้วคือให้นักเรียนกรอกชื่อนามสกุล ผมจะก๊อปอันนี้แล้วไปวางต่อนะก๊อปโอเคเห็นไหมมันก็จะก๊อปปี้จากอันเมื่อกี้ เห็นไหมเหมือนกันเป๊ะแต่ทีนี้อีกอันนึงผมจะ ให้ใส่เป็นชั้น อันจะใส่เป็นชั้น โอเค อันนี้ผมจะใส่เป็นชั้นนะ มัธยม อันนี้ผมจะเลือกเป็น ตัวตัวเลือกแล้วกันหลายตัวเลือก เนาะ อันนี้มัธยมมีสองห้องของผมแต่ถ้าประถมก็อาจจะมีสามห้อง เนาะประถมต้น จะมีสามห้องก็ใส่ไปสามช้อย อันนี้ม หนึ่งทับหนึ่งอันนี้ผมเป็นช้อยให้เลือกเนาะ อันนี้อันนี้เป็นม หนึ่งทับสอง โอเคผมเอาแค่สองช้อยพอ เพราะว่ามีแค่สองห้องเนาะ มีชื่อมีชั้นโอเค แล้วก็เป็นแบบหลายตัวเลือกนะแตกต่างนะครับอย่างอันแรกจะเป็นแบบให้ตอบคำแบบคำตอบสั้นๆ อันต่อมาจะเป็นแบบให้ตอบแบบตัวเลือกเนาะ สังเกตให้ดีๆ สังเกตให้ดีเอาแค่สองอย่างนี้ก่อน เนาะ โอเค ต่อไปผมจะเริ่มเข้าสู่คำถามแล้วเนาะ จะเริ่มเข้าสู่คำถามประจำวิชาละโอเคอันนี้ผมจะก๊อป template นี้เขานะ ก๊อป template ข้อนี้ไป โอเคเนาะอันนี้มันก๊อปปี้มา คือตรงนี้ทำสำเนา โอเค ขั้นตอนต่อมา หลักๆเลยนี่ครับผมจะก๊อปไฟล์ Word ข้อสอบของผมเนาะ อันนี้เป็นการทดสอบเป็นการ test เนาะ ผมจะหยิบไปแค่ห้าข้อเนาะ จากข้อสอบทั้งเต็มทั้งหมดเนาะผมจะหยิบไปแค่ห้าข้อเอาจากไฟล์ Word เนี่ยแหละเข้าไปใส่ใน Google Form วิธีการก็ง่าย เพราะว่า จริงๆแล้วเราแค่ก๊อปนี่เอง เราแค่ Copy เนาะ Copy คำถาม Copy คำถามเสร็จ พาร์ทวาง โอเคไหมปรับจัดเรียงสักนิดนึงถ้ามันเป็นวรรคมากไปเออ อันนี้มันจะกำหนดบรรทัดของมันเนาะความยาวขนาดนี้แล้วก็มาต่อบรรทัดใหม่ตรงนี้ ต้องดูดีๆเนาะ ต้องดูดีๆอันนี้ข้อหนึ่ง ตัวเลือกข้อแรกของผม ก็ก๊อปมาใส่ โอเคไหมจัดเรียงมันนิดนึง เห็นไหม ข้อหนึ่งมีคำถามแล้วก็เป็นช้อย โอเคเดี๋ยวผมจะทำให้เร็วขึ้นหน่อยนะ อันนี้ก็อยู่ที่ประจำวิชาเนาะเอ่อเด็กเล็กอาจจะมีแค่สามตัวเลือกแต่เด็กโตก็จะมีสี่ตัวเลือก อันนี้ในรูปแบบเด็กโตละเด็กมัธยม ก็จะมีสี่ตัวเลือก อ๋อที่สำคัญนะครับเนาะอย่าลืมเพิ่มเลขข้อของให้มัน เลขข้อตัวเลือกอันนี้ข้อหนึ่ง สอง สาม สี่อย่าลืมใส่เลขข้อ เนาะแล้วก็เลขข้อคำถาม ให้เรียบร้อย เนาะอันนี้ข้อหนึ่งข้อตัวเลือกหนึ่ง สอง สาม สี่โอเคไหม อ่ะ ครูบางท่านอาจจะใช้รูปภาพในการเป็นคำถามหรือใช้รูปภาพเป็นตัวเลือกเนาะอ่ะ ข้างๆเลยมันจะมีนี่เป็น รูปรูปภาพนี้ เราสามารถเพิ่มรูปภาพได้ ตรงส่วนนี้ โอเคไหม ใช้รูปภาพแทนการถามคำถามยังไงโอเคเดี๋ยวผมลอง ใส่เพิ่มให้ดูนะแต่ผมไม่ได้ใช้จริงหรอก อืม อ่า กดไปที่รูปภาพเนาะเมื่อกี้ เลือกคำว่าเรียกดู อัปโหลดก่อนเนาะอัปโหลดคำว่าอัปโหลดมันจะสะมันจะเรียกอัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ของเรากดเรียกดู อันนี้ก็เอารูปทั่วไปจากคอมพิวเตอร์เนาะ โอเค เห็นไหม จะมีรูปภาพขึ้นมาละ แทรกรูปภาพขึ้นมา เผื่อในข้อสอบของคุณครู มีการใช้รูปภาพเป็นตัวเลือกเนาะ วิธีการจะเอาออก ให้มันมีจุดสามจุดแบบนี้ คลิกที่ส่วนไหนก็ได้ ให้มันมีจุดสามจุด อ่า นำออก โอเค แค่นี้เอง อันนี้ข้อหนึ่งของผม โอเคละ ข้อหนึ่ง แล้วก็ช้อยสอง สาม สี่ โอเคเนาะ เป็นหลายตัวเลือก ติ๊กจำเป็น โอเค เดี๋ยวผมไปข้อสองก่อนนะ ผมจะ Copy ให้เสร็จทั้งห้าข้อ แล้วเดี๋ยว จะมาอธิบายต่ออีกหน่อยนึง อันนี้จะผมจะไปไวหน่อยนะครับ เนาะ โอเค มาถึงข้อห้าสักที เนาะ อันนี้คือทำเป็นตัวอย่างห้าข้อเนาะ โอเค ก็หลักๆแล้ว Copy วางครับ ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าเราก็ทำข้อสอบใส่ ไฟล์ Word กันมาแล้วเนาะ Copy จาก Word มาวาง แล้วก็ใส่เลขข้อให้มันแค่นี้เอง หลักๆแล้วโอเค อันนี้ห้าข้อของผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนาะทวนกันแป๊บนึงทวนกันสักนิดนึงใส่หัวว่าวิชาอะไรใส่แบบทดลองสอบกลางภาค หรือรายละเอียดต่างๆนานาของตัวเองโอเคต่อมาใส่ชื่อนามสกุลของเด็กให้เด็กเข้ามาเข้ามากรอกเนาะให้เด็กเลือกกรอบเป็นคำตอบสั้นๆตรงส่วนนี้ อืมแล้วก็ชั้น ให้ตัวเลือกให้เป็นตัวเลือกให้เด็กเลือกว่าเด็กอยู่ชั้นไหน โอเคแล้วก็เป็นตัวเลือกว่าข้อหนึ่งข้อสอง ข้อสามข้อสี่ครับตัวเลือกให้เรียบร้อยโอเคเนาะอ่าต่อมา ผมจะมาส่วนนี้แล้วนะส่วนตั้งค่าอันนี้คือส่วนคำถาม มันจะมีส่วนคำถามกับการตอบกลับ เดี๋ยวผมจะแวะกลับมาอธิบายตรงนี้อีกทีหนึ่งตรงการตอบกลับเนาะเอาตรงคำถามก่อน อันคำถามเราก็สร้างอย่างแบบเมื่อกี้เนาะอ้ออีกอย่างหนึ่ง Google Form จะเซฟอัตโนมัติเนาะ นี่มันจะคือตรงนี้บันทึกการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดไว้ในไดรฟ์แล้วเนาะแต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันบันทึกตรงไหน ตอนนี้เราทำอะไรไปต่างๆนานามันจะถูกบันทึกอัตโนมัติ พิมพ์ หนึ่ง สอง สาม สี่พิมพ์อะไรไปก็แล้วแต่จะถูกบันทึกอัตโนมัติ อ่ะขั้นตอนต่อไป ผมจะไปที่ตรงนี้ครับตั้งค่า ครูแต่ละท่านตั้งค่าตามผมเลยนะครับเนาะ อ่าให้ครูทุกท่านเนาะตั้งตามผมเพราะว่า ผมจะบอกว่า อ่าให้ครูทุกท่านเนาะ อ่าให้ครูทุกท่านเนาะตั้งตามผมอย่างนี้ ตรงการตั้งค่าเพราะว่าเราต้องการให้เด็กเนี่ย ไม่ต้องมีอีเมลก็ได้หรือคนที่มาเข้าร่วมเนี่ย ไม่ต้องมีอีเมลสามารถทำ แบบทดสอบเนี่ยได้เนาะโอเค ตรงมันจะมีสามส่วนนะทั่วไปงานนำเสนอแบบทดสอบเนาะ โอเค อันแรกครับตรงรวบรวมอีเมลไม่ต้องติ๊กเลยนะ รวบรวมอีเมลไม่ต้องติ๊กเพราะว่าถ้าติ๊กแล้วเด็กเนี่ยจะต้องมีอีเมลถึงจะใช้ได้ตรงนี้ไม่ต้องติ๊กอะไรเลย เนาะ ต้องลงชื่อเข้าใช้ไหมไม่ต้อง ผู้ตอบสามารถแก้ไขหลังจากส่งหรือผู้ตอบสามารถดูแผนภูมิสรุปข้อความตอบกลับ อันนี้ก็ไม่ต้องติ๊กอะไรเลยเพราะว่าเราแค่ให้เด็กเข้ามาทำเฉยๆเนาะส่วนคะแนนเราจะไปทำ ทำวิธีการของเราเอง โอเคส่วนนำเสนอ อ่า ไปส่วนต่อมานะครับส่วนนำเสนอ ส่วนนำเสนอ ไม่ต้องใส่อะไรเช่นกันเนาะติ๊กออกทั้งหมดแสดงแถบความคืบหน้าสับเปลี่ยนลำดับของคำถามเราไม่ต้องการสับเปลี่ยนอยู่แล้ว แสดงลิงก์เพื่อการส่งการตอบกลับอันนี้ก็ไม่ต้องครับเนาะเราจะเก็บรวบรวมทุกอย่างไว้เองแค่ให้เด็กเข้ามาทำอ่า ส่วนนี้น่าสนใจข้อความยืนยันเดี๋ยวผมจะใส่ ไว้เอาไว้แบบว่าเวลาเด็กทำเสร็จแล้วอ่ะจะเห็นข้อความของเราเนาะ อันนี้ผมจะใส่ง่ายๆเลย ทำเสร็จแล้วครับ อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เนาะอันนี้ผมใส่ไว้ ข้อความยืนยันทำเสร็จแล้วครับเนาะ โอเคย้อนกลับไปก่อนนะหน้าทั่วไป เด็กไม่ต้องใส่อะไรเลย และหน้างานนำเสนอไม่ต้องใส่อะไรเช่นกันเนาะหรือจะใส่ข้อความยืนยันก็ได้อันนี้แล้วแต่ หน้าทั่วไปไม่ใส่หน้างานนำเสนอไม่ใส่ ต่อมาหน้านี้ หน้าแบบทดสอบ เนาะ ต้องที่สำคัญนะครับคือต้องติ๊กเปิดตรงนี้ ทำเป็นแบบทดสอบต้องติ๊กเปิดมันเนาะปึ๊บอ่า ติ๊กเปิดเพื่อที่จะให้เราสามารถ ทำเฉลยข้อสอบได้ ติ๊กเปิดเพื่อให้เราสามารถทำเฉลยข้อสอบได้โอเคเนาะอ่า ผมจะเปิดไว้นะ ผมจะเปิดไว้ในส่วนแบบทดสอบ อืม ทีนี้ ขอมาตรงนี้ก่อนผู้ตอบเนี่ยเราไม่ต้องการให้เห็นอะไรเลยเนาะแค่เขาแค่ทำเขาแค่เห็นคำถามเฉยๆเห็นคำถามและเลือกคำตอบที่ถูกต้องเนาะเพราะฉะนั้นผมจะปิดไปทุกอย่างเลยเด็กจะไม่ต้องเด็กจะไม่สามารถดูได้ เขาจะเห็นแค่คำถาม โอเค เด็กจะเห็นแค่คำถามเนาะ ประกาศคะแนน โอเคให้เลือกอันนี้ครับทันทีหลังจากส่งคำตอบเนาะให้ติ๊กอันนี้ทำตามผมไปนะ โอเคเดี๋ยวทวนแต่ละหน้าก่อน หน้านี้หน้าแรกหน้าทั่วไปไม่ต้องติ๊กอะไรเลย หน้าต่อมาไม่ต้องติ๊กอะไรเช่นกันแต่ใส่ข้อความยืนยันสักหน่อยก็ได้เนาะโอเค ต่อหน้าแบบทดสอบให้เราเปิดตรงนี้เนาะทำเป็นแบบทดสอบและเลือกอันนี้ทันทีหลังจากส่งคำตอบ โอเคแล้วก็ติ๊กตรงนี้ออกให้หมดเลย แค่นี้นะบันทึก โอเค ทีนี้ขั้นตอนต่อมาเราจะมาเฉลย มันแต่ละอย่างแต่ละข้อเนาะอ่า การใส่ชื่อนามสกุลเนี่ยมันไม่ได้มีการเฉลยคำตอบอยู่แล้วไม่มีคะแนนก็ไม่ต้องกด ชั้น ไม่มีการเฉลยคำตอบอยู่แล้วก็ไม่ต้องกดอ่าส่วนอันนี้ที่เป็นคำถาม เราต้องเฉลยคำตอบเนาะเพราะฉะนั้นกดเลือกเฉลยคำตอบตรงนี้ถ้ากดไปที่ข้อของมันเฉลยคำตอบ อืมเราจะกำหนดนี่มันจะเด้งมาตรงนี้ครับ ให้ใส่คะแนน อ่าผมกำหนดข้อนี้ไว้แค่อ่ะหนึ่งคะแนน เนาะ กำหนดข้อนี้ไว้ไว้หนึ่งคะแนน และเลือกคำตอบที่ถูกเนาะ ให้เลือกคำตอบที่ถูกสำหรับข้อนี้อ่ะ แล้วแต่เราเลยครับว่าข้อไหนถูกเนาะ ก็ติ๊กเลือกไปผมมาข้อต่อมาข้อสองทำแบบเดียวกัน เนาะ อันนี้ผมสุ่มคำตอบไปก่อนเนาะ ผมสุ่มคำตอบไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเช็คทีหลังเฉลยคำตอบต้องใส่คะแนนให้มันก่อน แล้วก็มาติ๊กคำตอบ ข้อสามละ อืม เรายังใส่คำตอบไม่ได้เนาะ เรายังใส่คำตอบที่ถูกต้องไม่ได้เราต้องกดเฉลยคำตอบให้มันก่อน หนึ่งคะแนน อืมเอออีกอย่างจะมีคำตอบหลายถูกหลายข้อก็ได้เนาะบางครูบางท่านอาจจะแบบให้ตอบถูกสองข้อเนาะ อะไรอย่างนี้ แต่สำหรับผมผมเลือกคำตอบข้อเดียวให้ถูกข้อเดียว เลือกคำตอบถูกหลายข้อได้เนาะ อ่าโอเค ข้อสี่ละ ต่อไปข้อสุดท้าย อย่าลืมเฉลยคำตอบเนาะใส่คะแนน โอเค เสร็จสิ้น ทุกอย่างเสร็จสิ้นหมดแล้ว อืม โอเค ขั้นตอนต่อมา เราได้ แบบทดสอบแล้วที่เรียบร้อยพร้อมให้เด็กแล้วโอเค ขอแนะนำตรงนี้นิดนึงลองกดครั้งนี้ครับที่เป็นรูปดวงตาแสดงตัวอย่าง อืม เขาจะดึงหน้ามาอีกหน้าหนึ่ง จะเป็นการจำลองว่าเด็กเนี่ยจะได้เห็นแบบอย่างนี้ จำลองแบบแบบที่เด็กจะได้เห็น เนาะโอเคไหม จำลองแบบที่เด็กจะได้เห็น ที่เราทำออกมาเนี่ยเด็กจะได้เห็นแบบนี้ ก็มีชื่อนามสกุลให้เด็กใส่คำตอบให้เด็กเลือกชั้นเนาะ และให้เด็กเลือกคำตอบที่ถูกต้องอันนี้ผมทำไว้ห้าข้อ โอเคไหม โอเค เนาะโอเค ตามนี้เนาะอันนี้ผมปิดไป อืม โอเคอย่างที่ผมบอกครับ ทุกอย่างถูกเก็บบันทึกอัตโนมัติไว้ใน Google Drive เนาะทีนี้วิธีการของคุณครูคือการแชร์ตัวแบบฟอร์มเนี้ย ไปไว้ให้ส่วนกลางเนาะการแชร์แบบข้อสอบเนี้ยไปไว้ให้ส่วนกลาง โอเคเนาะ ผมจะสอนต่อนะ กดไปที่ตรงเครื่องหมายบวกเนาะไป Google กลับไป Google อีกหน้าหนึ่งกดไปเครื่องหมายบวกอืม โอเคเนาะทันอยู่เนาะแบบทดสอบเราเสร็จหมดแล้วอันนี้ผมชื่อ ดูชื่อที่ผมตั้งนะวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณอันนี้ชื่อของผมนะ โอเค กลับไป ที่ Google อ่าผมจะไปที่คำนี้ครับแอป และไปที่ Google Drive อันนี้คือเมลของครูเองเนาะ นี่มันจะเป็นแบบนี้ Drive ของฉันเนาะ ในส่วนคำว่า Drive ของฉัน มันจะมีแบบฟอร์มสีม่วงอันนี้ คืออันเดียวกันเลยครับวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ คืออันเดียวกันเลยคืออันนี้ เนาะ มันคืออันเดียวกัน โอเคทีนี้ วิธีการเนาะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเนาะ เราจะแชร์เจ้าเนี่ยแบบฟอร์ม Google Form ตัวนี้ไปที่ส่วนกลางเนาะเพื่อให้โรงเรียนมีการตรวจข้อสอบของเราเนาะโอเค เพื่อให้โรงเรียนได้ตรวจข้อสอบของเราโอเค ขั้นต่อมาครับเนาะ อ่า คลิกขวาเนาะอ่าที่ตัวไฟล์ของเรา Google Form อ่าคลิกขวาที่ตัว Google Form ของเราตัวนี้ อ่าเลือกคำสั่งแชร์ อืม เลือกคำสั่งแชร์นะครับเนาะ ตั้งค่าตามผมนะ ตรงรูปฟันเฟืองเนี่ย อ่า ให้ติ๊ก ให้ติ๊กทั้งสองช่องเลย สำคัญมากให้ติ๊กทั้งสองช่อง โอเค ติ๊กสองช่องนี้นะ ตรงรูปฟันเฟือง ให้ติ๊กทั้งสองช่อง โอเค เพื่อที่จะเจ้าของ เพื่อที่จะคนที่แชร์เนี่ยจะได้ร่วมเข้าไปแก้ไขหรือตรวจดูได้เนาะ โอเค อ่า ต่อมา ผมจะขอข้ามนี้แป๊บหนึ่งนะ อ่า ตรงคำว่ารับลิงก์เนาะ จะมีคำว่าเปลี่ยนอยู่ตรงนี้ อืม ตรงคำว่ารับลิงก์เนาะ จะมีคำว่าเปลี่ยนหรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษ change เนาะ โอเค กดไปปุ๊บ เนาะ กดไปปุ๊บ แล้วก็เปลี่ยนคำว่าจำกัดเนี่ย เป็นทุกคนที่มีลิงก์ อืม โอเคไหม ตอนแรกมันเป็นคำว่าจำกัดอยู่ เปลี่ยนคำว่าจำกัดเป็นทุกคนที่มีลิงก์ โอเค โอเค ทีนี้ ผมจะย้อนกลับไปนิดนึง มันจะมีสองส่วนนะ ส่วนสี่เหลี่ยมบนกับสี่เหลี่ยมล่าง เนาะ สี่เหลี่ยมบน ผมจะกลับไปเพิ่มอันนี้ อ่า ผมจะกลับไปเพิ่มเมลนี้เนาะ โอเค เมลนี้ผมจะขึ้นไว้ให้ละ เมลนี้ผมจะขึ้นไว้ให้ โอเคเนาะ ธนาพรวิทยา สองศูนย์สองศูนย์ แอท จีเมล ดอท คอม เนาะ เพิ่มเมล โอเค และเรียบร้อยนะ เสร็จแล้วตามตอนที่ผมบอกกดแชร์ โอเค แค่นี้เอง เนาะ โอเค แค่นี้เป็นอันเสร็จสิ้น ตัว Google Form ของเราก็เสร็จเรียบร้อย เนาะ ตัวข้อสอบของเราก็เสร็จเรียบร้อย และเราก็แชร์ไปให้กับ ส่วนกลางเรียบร้อย เนาะ กดไปดูอีกครั้งหนึ่งแชร์ นะมันก็จะขึ้นรายละเอียด นี่เมลธนาพรวิทยาก็จะสามารถ แก้ไขหรือตัดปรับปรุงปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างเนาะ นะเอาเป็นทุกคนที่มีลิงก์เนาะ โอเค เสร็จสิ้น แค่นี้เอง โอเคครับ เรียบร้อยเนาะ ขั้นตอนต่อมาเนาะ หลังจากเราแชร์เรียบร้อยแล้ว เราแชร์ข้อสอบเรียบร้อยเนาะ แชร์ข้อสอบเรียบร้อยไปให้ส่วนกลาง เดี๋ยวมาลองทดสอบดู ลองทำดู แล้วก็ลองดูผลว่าจะเป็นยังไง โอเค ผมกลับไปที่ Google Form ก่อนเนาะ โอเค Google Form โอเค อันนี้คือข้อสอบที่จัดทำเนาะ น่าจัดทำ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเอาลิงก์ตัวนี้มาลองทำดู อ่า ผมกดไปที่คำว่านี้นะ ผมกดไปที่ตรงนี้นะครับคำว่าส่ง ตรงนี้คำว่าส่ง ผมกดป้ายส่ง และเป็นรูปนี้นะครับ รูปลิงก์นี้ โอเค รูปลิงก์นี้ แล้วก็จะได้ตัวลิงก์นี้มา โอเค ลิงก์มันยาว มันมีตัวเลือกให้ตัด ยู อาร์ แอล ให้สั้นลง ยู อาร์ แอล โอเค จะ copy นะ copy แล้วเดี๋ยวผมลองคัดลอกก็ได้อะคัดลอก โอเค แล้วผมจะลองเอาไปวางแล้วเดี๋ยวลองทำดู hard อ่า ผมเอามาพาร์ทแล้วนะ ปึ๊บ enter ไป อ่า นี่เลย เด็กที่เข้ามาก็จะ เห็นหน้าตาแบบที่เราทำขึ้นมาเมื่อกี้เนาะอ่าชื่อนามสกุลสมมุติอันนี้ผมทดลองเป็นเด็กคนหนึ่งนะ นายทดลอง โอเค นี่ผมทดลองนะครับ สมมติชั้นหนึ่งทับหนึ่งสมมติเลือกตอบผมสุ่มเลยแล้วกัน ถูกบ้างผิดบ้าง โอเค อันนี้สมมุติ ในมุมที่ผมเป็นนักเรียนเนาะเข้ามาแล้ว ตามลิงก์ที่ให้มาผมเข้ามาแล้วใส่ชื่อใส่ชั้น เนาะแล้วก็ติ๊กตามตัวเลือกต่างๆนานา โอเคผมส่ง อ่า เห็นไหม น่ะจะขึ้นอย่างนี้ ขึ้นตัวคำที่ผมทำเมื่อกี้ทำเสร็จแล้วครับเนาะ เด็กสามารถกดเข้าไปดูความแม่นยำแต่เด็กไม่สามารถแก้ไขได้นะเนาะเพราะเด็กได้เลือกตอบไปแล้วเนาะโอเค เด็กจะเข้าไปดูว่าตัวเองตอบอะไรต่างๆนานาเนาะเออและเด็กก็จะไม่รู้ด้วยว่าข้อไหนถูกข้อไหนถูกต้องเพื่อป้องกันการที่จะเด็กนำไปบอกต่อกันเด็กก็จะไม่รู้ข้อไหนถูกข้อไหนผิดหรอก โอเคเนาะ ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมปิดไปก่อน ปึ๊บ โอเคปิดหน้านี้ไปเลยนะหน้าที่ทดลองโอเค กลับมาที่ Google Form โอเคครับอย่างที่ผมบอกผมจะกลับมาคุยกันเรื่องตรงนี้ตรงนี้ตรงคำว่าการตอบกลับอันนี้คือในส่วนคำถามนะส่วนการตอบกลับ โอเค อันนี้คือส่วนที่ผม จะคุยต่อเมื่อเด็กทำแบบทดสอบแล้วเนาะเมื่อเด็กทำแบบทดสอบแล้วอ่า เราจะมาดูว่าเด็กทำข้อไหนถูกหรือข้อไหนผิดและใครชื่ออะไรยังไง เนาะ ส่วนการตอบกลับตรงนี้กดไปที่ตรงนี้เลยครับเขียวๆ มันจะสร้าง ฟอร์ม Excel ขึ้นมาสร้าง Spreadsheet ตรงนี้ นี่ เนาะ ผมเลือกสร้าง Spreadsheet ใหม่นี่แหละ กดคลิกอันแรกสร้าง อ่า เขาจะขึ้นมาเนาะอันนี้ อันนี้ในส่วนที่ผมทดลองเมื่อกี้นี่ ประทับตาเวลาเนาะ โอเค เด็กทำคะแนนได้สามเต็มห้าเออชื่อทดลองเมื่อกี้ เออ เนาะ นี่เด็กก็จะ บอกไปว่าเด็กตอบข้ออะไรยังไง ทั้งห้าข้อ โอเคไหม นี่ เด็กจะตอบข้อไหนอะไรยังไงเนาะประมาณนี้ โอเค น่าจะเห็นภาพเข้าใจตรงกันแล้วเนาะโอเคครับประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราก็เอาคะแนนตรงนี้ไปต่อยอดกันต่อ โอเค